Hi สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใสนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่รีวิวหอเนี่ยเป็นหอของมหาวิทยาลัยอะไร แล้วฟ้าเรียนอะไร วันนี้จะมาแนะนำสั้นๆนะคะ ฟ้าเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ อยู่โคราชหรือเรียกสั้นๆก็คือมทสค่ะ มอนี้จะเรียนสามเทอมแล้วฟ้าเรียนสำนักอะไร ฟ้าเรียนสำนักเทคโนโลยีสังคมค่ะ สาขาเทคโนโลยีการจัดการ เทคโนโลยีการจัดการจะมีแยกออกมาเป็นสาม major ค่ะ ก็คือโลจิสติก การตลาด ผู้ประกอบการ ส่วนของโลจิสติก แล้วก็การตลาดสามารถเรียนควบกับผู้ประกอบการได้ค่ะ อย่างเช่นเรียนโลจิสติก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผู้ประกอบการประมาณนี้ค่ะ การทำตัวโปรเจกต์ก็อาจจะไม่เหมือนกันมาก ตอนนี้ยังรีวิวไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ทำ <laughs> เทอมหน้าค่ะ เทอมหน้า เทอมหน้าจะต้องลงไปสหกิจแล้ว เป็นกำลังใจกด แปดแปดแปด ให้ด้วยนะคะ อืม เวลามันรวดเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะว่าก่อนจะออกจากหอในอะฟ้าทำอะไรบ้าง แล้วก็ในหอในสุรนิเวศเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาเดินเล่นดูว่าในแต่ละสุรนิเวศมันมีสุรนิเวศไหนที่มันใกล้เคียงกันแบบใกล้ๆกันบ้าง ไป ตอนนี้ก็คือกำลังเปิดไฟก่อน ตอนนี้กำลังเตรียมขนของที่จะไปใส่รถแล้วค่ะ โอ้เหงื่อแตก เดี๋ยวจะต้องแบบว่าหาไขควงมาไขแล้วก็เอาน้องเข้ารถ <laughs> ย้ายเองขนเองขับรถเองกับทุกคน โอ้ยแบบเปียก พอดีว่าก่อนหน้านี้ฟ้าขนของมาแล้วส่วนหนึ่ง เสื้อผ้าก็เลยเหลือไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็เลยเอาแค่กระเป๋าล่างนี้มา กับกระเป๋าที่ใส่ของกระจุ่มกระจิ๋มนิดนึงก็คือนี่ค่ะ มีแค่นี้เพราะว่ารอบแรกเอาลังมาใส่แล้ว จะมาแนะนำแต่ละโซนก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ของได้หมดแหละ แล้วก็สามารถเปิดได้ มีของใส่ ซิวๆ ในส่วนของตัวเตียงนะคะทุกคน ก็จะเป็นเตียงอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีพวกแบบว่าลิ้นชักเอาไว้ใส่ของได้ แล้วตู้เสื้อผ้าก็แยกเป็นสามคนอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่มากให้ส่องค่ะ <laughs> ส่องทุกวัน เรามาดูตรงระเบียงกันนะคะทุกคน อากาศดีมาก อากาศแบบอากาศดีมาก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  อากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ มันจะมีทางเดินไปเซเว่นด้วย แต่ร้อนหน่อยเดี๋ยวค่อยเดินไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยพาเดินไป หรือไม่พาไปดีเหนื่อย นี่เราทุกคน ตรงนู้นต้นไม้บังนะคะ จะเป็นหอพักสุรนิเวศหนึ่ง แต่ตรงที่ฟ้าอยู่ก็คือสุรนิเวศสอง หอบรรยากาศดีมาก ที่ตากผ้าก็เยอะค่ะ ถ้าใครแบบว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วกลัวว่าหอบแบบราวมาแล้วมันจะเยอะเกินไป มีราวให้นะคะ <laughs> แต่ฟ้าเอามาอีก เพราะว่าอยู่กันสามคนมีสักราวหนึ่งก็ยังดีค่ะ ชึบ ประตูก็จะเป็นแบบมุ้งลวดแล้วก็เป็นประตูไม้นะคะ เวลาปิดก็เบาๆนะคะ อย่าปิดแรงมาก ถ้าปิดแรงมาก ตรงนี้มันจะพัง มันจะไหลไปด้านหลังแล้วมันก็จะทำให้แม่เหล็กมันไม่ติด แล้วก็มีไฟหลังห้องค่ะ เอ้ยลืมลืมแนะนำในส่วนของ ในส่วนของโต๊ะนะคะ สามารถเปิดไฟได้ สามารถติดหรือโพสลงโพสอิดอะไรได้ตามสบายเลยค่ะ ก็มีความเป็นส่วนตัวมากกว่าหอที่ยังไม่รีโนเวท <laughs> แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะรีโนเวทมาแล้ว เราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ใครที่เอารองเท้ามาเยอะๆ ที่วางรองเท้ามันวางได้เท่านี้นะคะทุกคน อันนี้ของเฉพาะห้องเรา อันนี้อีกห้องหนึ่ง แล้วก็จะวางเป็นประมาณนี้ แต่ที่จริงไม่อยากจะให้วางรองเท้าตรงพื้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณป้าแม่บ้านเขาจะต้องเก็บขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดให้เราก็สงสารนิดนึงค่ะ ของฟ้าอยู่ชั้นสามนะคะ เวลามองไปก็บรรยากาศประมาณนี้เลย ร้อนจริง โอ้ยหอใหม่เสร็จเราก็ไปหอใหม่นะคะ ร้อน มีแอร์ หอใหม่มีแอร์ หอนี้ไม่มีแอร์ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน สภาพห้องน้ำด้านในก็เรารีวิวแบบว่าเห็นแบบเป็นส่วนตัวนะคะ ถึงแม้จะใช้ห้องน้ำรวมมีหลายห้องละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ พาไปดูห้องใหญ่ๆด้วย จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ ในแต่ละห้อง หน้าหนาวก็ไม่ต้องห่วง แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจงล้างจาน สามารถเอาเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆมาซักมือได้ตรงนี้ แต่ว่าขอความกรุณาก็คือทิ้งเศษอาหาร ให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะคะ ห้องน้ำก่อน ในตู้เสื้อผ้าก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สามารถเปิดด้านบนได้ เอื้อ เอื้อ มันก็กว้างอยู่นะ ใส่ของได้เยอะอยู่ ชุบ จะแนะนำสิ่งที่ควรจะเอามานะคะ สำหรับคนที่อยู่หอในก็คือ หอในแบบเป็นสุรานิเวศ พวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่เป็นห้องน้ำรวมค่ะ อย่าลืมตะกร้ามาด้วยนะคะ เอาไว้อาบน้ำ แล้วก็ผ้าขนหนู อย่าลืมเลย ที่จริงหอรวมไม่รวมก็ควรเอาผ้าขนหนูมาบอกว่า เออ ใช่ ควรเอาตะกร้ามาไว้อาบน้ำด้วยนะคะ พวกอะไรนี้ อุ้ย อันนี้หอมมากทุกคน อยากจะรีวิว เขาไม่ได้สปอนเซอร์ แต่ว่าใช้แล้วหอมมากๆ พัดลมค่ะ แล้วก็พัดลมส่วนตัวนะคะ เพราะว่าในหอไม่มีพัดลมให้ค่ะ เห็นเหงื่อไหม <laughs> เอาพัดลมกลับแล้วลืมไปว่าจะต้องนอนก่อนคืนนึง พวกพัดลม พัดลม แล้วก็น้ำจะเอามาเป็นแพ็คก็ได้ยกขึ้นมาบนห้อง หรือบางคนขี้เกียจก็เอาขวดใหญ่ๆมา แล้วก็สามารถลงไปกรอกด้านล่างได้ เขาจะมีแท่งลงแท่งน้ำไว้ให้กรอกน้ำ จะมีน้ำเย็นไว้ให้กรอกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ากรอกเกินขวดหนึ่งควรไปกรอกไอ้ตรงแท้งน้ำไอ้อันใหญ่ๆดีกว่า เพราะว่าน้ำมันจะทำความเย็นไม่ทัน แล้วข้างล่างก็จะมีที่อ่านหนังสือให้ด้วยนะคะ ทั้งแบบเป็นโต๊ะไม้รับชมบรรยากาศในป่า กับแบบมีเป็นห้องให้ด้วยนะคะ แต่ห้องมีแต่พัดลมไม่มีแอร์ ถ้าจะมีแอร์ก็จะเป็นหอพักพวกสุรนิเวศห้าที่อ่านหนังสือรวม มันเรียกว่าอะไรวะ เออ นั่นแหละ ที่อ่านหนังสือรวมเขาจะมีแอร์ให้ กับหอพักสุรนิเวศหก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หอพักสุรนิเวศสี่ก็จะเป็นที่รวมอ่านหนังสือเลย แต่ไม่มีแอร์ น่าจะเป็น feel พัดลม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาเดินไปดูนะคะ และถ้าไม่รู้อนาคตเหมือนกันตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> แต่จะพยายามพาไปดูให้ได้มากที่สุด เพื่อที่รุ่นน้องจะได้รับชมว่าหอในเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้มีตัวเลือกในการตัดสินใจที่ดีขึ้น เฮ้ย ตอนแรกฟ้าจะไปอยู่หอห้องน้ำใน แต่ฟ้าเหมือนเข้ามาดูหอก่อน เหมือนจะมีให้ดูหอสองวัน โดยรุ่นพี่หอเขาจะพาไปดู สรุปตัดสินใจอยู่หอใน <laughs> เอ๊ะ อยู่หอที่ห้องน้ำรวม เพราะว่ารู้สึกปลอดภัย
แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นสุรานิเวศสี่ แล้วฝั่งตรงข้ามตรงนู้นตึกตรงนู้นจะเป็นสุรานิเวศห้านะคะ อากาศดีมาก ฟ้าเคยอยู่หอพักสุรานิเวศสี่ด้วย ถ้าตรงไปมันจะเป็นเซเว่นนะคะ สามารถตรงไปได้ นี่อันนี้ก็คือทางเข้าหอพักสุรานิเวศสี่นะคะ ไปเราเดินออกมาแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็อย่างที่บอกคือสุรานิเวศห้า นี่วันนี้เรามากินเบียร์อำลากันจ้าซึ่งก็เจอสามสิบไปกันคนละที่เลยเจอเชนไม่ยอมกันที่ ของแซ่บอันนี้อยู่ประตูสี่นะคะ ภาพบรรยากาศก็จะประมาณนี้
ป้องกัน พี ดี พี เอ
สวยๆ พอกินเสร็จแล้วก็มาอ่านหนังสือต่อ อันนี้ก็คือ ที่อ่านหนังสือตรงหอสี่นะคะ จะไม่มีแอร์ ลืมไปถ่ายหออาให้ดู
เครียดด้วย
น้อยอ่ะ แต่ว่า ก็จะประมาณนี้ค่ะ หอสี่จะมีห้องอย่างนี้ให้ แต่ส่วนหอสองจะเป็นที่นั่งนะคะ อย่างเดียว ไปกลับมาแล้วก็อาบน้ำ
พอหลังจาก อ่านหนังสือสอบ final เสร็จแล้วเราก็ มาอาบน้ำกันนะคะทุกคน ฝนตกด้วยอากาศดีมาก อ๋อคิดถึงได้เลยคืนสุดท้ายแล้ว เป็นคืนสุดท้ายที่จะดื่มด่ำบรรยากาศหอใน ไม่รู้ว่าตอนทำงานแล้วเราจะมีสิทธิ์ที่จะได้นอนอะไรอย่างนี้เปล่า
แล้วก็มา morning ตอนเช้านะคะ เช้าวันสุดท้ายของการอยู่หอพักสุรนิเวศสอง เออเฮ้อผมก็ยุ่งหน่อย <laughs> ยุ่งมากเลยไม่หน่อยแหละ นี่ก็คือตรงระเบียงหน้าห้องตอนเช้าอากาศดีมาก ช่วงนี้ฝนตกด้วย คือแบบ อากาศดีสุดๆทุกคน ดูสิ ไม่ร้อนเลย ฝั่งตรงขวามือนี้เป็นห้องพักนะคะ แล้วก็เก้าอี้มีสามารถมานั่งเล่นได้ ตรงนู้นก็เป็นอีกเฟสหนึ่งนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่เป็นจุดๆๆๆเลย ก็ เบื่อโซนนี้ก็ไปอีกโซนนึง แล้วฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นหอพักสุรานิเวศสิบสี่ แล้วก็จะมีหมาดหญิง ถ้าหิวๆก็สามารถเดินไปได้นะคะ มีพวกของใช้ด้วย พัดลมก็เหมือนน่าจะมีมั้ง เห็นเมย์เคยไอ้นี่ สำหรับคนที่ไม่ได้เอารถมาก็จะมีบริการก็คือรถเมล์มอนะคะ จะมีให้ลงเป็นจุดๆๆๆเลย อันนี้พัสดุก็จะมาวางตรงนี้ ไปรษณีย์ แล้วก็หมวกกันน็อกสามารถยืมได้นะคะ เราจะพามาเดินดู อ๋อ ฝั่งทางซ้ายมือสามารถเข้าห้องน้ำได้นะ แบบคนที่จะมาอ่านหนังสือ เพราะว่าเราจะมีห้องอ่านหนังสืออยู่ตรงทางขวามือเลย นี่อากาศดีมากๆ ฟ้าเคยอยู่เฟสนี้ด้วยชั้นสอง คือ คืออยู่มาทุกเฟสละ เอาจริง เราไปชมห้องกันต่อเลยดีกว่านี่ฝั่งทางนี้ก็สามารถเดินไปเซเว่นได้นะคะ ที่จริงมันมีทางเดินไปเซเว่นหลายหลากหลายทางมากๆสำหรับเด็กหอใน ตรงนี้ก็จะเป็นหอพักสุรานิเวศสามนะคะ เห็นไหมว่ามันจะแบบเชื่อมโยงกันจะมีทางเดินไปเดินไป แล้วธรรมชาติดีมาก สำหรับถังขยะก็เอาลงมาทิ้งตรงนี้ได้นะคะ จะมีป้าป้าแม่บ้านมาไปคอยแบบเก็บให้ แต่ต้องมาทิ้งตรงนี้นะทุกคนนี่ เดิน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  เราคืนกุญแจเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินไป ขึ้นรถแล้วไปสอบแล้ว ถ้าเห็นแบบแบบเมื่อกี้นี้เป็นเซเว่นนะคะ
เมื่อกี้นี้ก็ได้ทำการคืนกุญแจหอไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อืมจะไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> อยากจะขอบคุณหอสองมากๆ แล้วก็หอสุรนิเวศสี่ด้วยค่ะที่แบบ โอ้จะร้องไห้ <laughs> ก็แบบขอบคุณที่ ขอบคุณที่ตัวเองเข้าโควต้าด้วย แล้วก็เจอแบบเพื่อนๆ แล้วก็เจอมี ตัวเอง ได้เจอรุ่นพี่ ได้เจอคนหลากหลายมากๆ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าคนมันไม่ครบเขาก็จะแรนดอมคนให้อย่างนี้ ก็แบบขอบคุณเพราะว่าได้เจอสังคมใหม่ๆเยอะเลยในระยะเวลา สามปี <laughs> เออไปสหกิจแล้วก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะ แบบอยากขอบคุณจริงๆแบบ อืมมันมีแต่ความทรงจำดีๆอะ <laughs> แบบกับเพื่อนๆ ไม่มีโอกาสเรียนจบแล้วเรากลับมานะคะ
เราก็ได้เดินทางมาถึงรวมหนึ่งแล้วนะคะ มาสอบว้าว บรรยากาศรวมหนึ่งก็จะประมาณนี้ค่ะ จะมีที่จอดรถ มีพันไทยด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะดื่มน้ำยามเช้ากาแฟ จิบจิบ แล้วก็ฝั่งทางนั้นจะซูมให้ดูนะคะ เป็นที่ถ่ายเอกสารสามารถมาถ่ายตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ก็สามารถไปถ่ายตรงกาสลองได้นะคะ มีที่ถ่ายเอกสาร มีเซเว่น มีร้านข้าวอยู่ด้านบน กาสลองอยู่แถวๆหอสี่ ลืมชี้ให้ดู <laughs> เดินทางไปสอบกันต่อ ตอนนี้เรากำลังจะให้เพื่อนพาไปกินข้าวประตูสี่กันค่ะ อันนี้ก็คือสอบเสร็จภาคเช้าแล้วก็จะมีรอบบ่ายต่อ เออ ระหว่างนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆมอนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
มึงอย่าใส่สูตรอาจารย์ก็พอ
แล้วนะตอนนี้เราก็มาสอบ แต่ว่าสอบที่เรียนรวมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วิชานี้ก็สู้ๆ
แล้วก็ สอบเสร็จแล้วทุกคน <sighs> จะไม่ได้นอนหอแล้ว จะไปซากิ ซากิซากิ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้จบนะคะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ <laughs> สามารถคอมเมนต์ได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็สามารถพิมพ์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะ